คราวที่แล้วกินไปไม่สะใจวันนี้ขอมาจัดอีกกับร้านโปรดฮั่วเซ่งฮงก็สั่งมาเป็นข้าวอบหน้าหมูน้ำแล้วก็ออเดิร์ฟเย็นสี่อย่างไข่เยี่ยวม้า
วัน วันนี้ก็ แล้ว ทั้ง
ไก่แช่เหล้าหูหมูเย็น แล้วก็แมงกะพรุนน้ำมันงาขอเปิดด้วยเสี่ยวหลงเปาก่อนน้องออกมาแล้วก็ซดน้ำซุปให้หมดไม่ชุ่มฉ่ำจริงๆ
มา ดึง
แล้วก็เอาเสี่ยวหลงเปาไปจิ้มจิ๊กโฉวแล้วก็อ้ำเข้าไปได้เลยซุปที่เหลือในเสี่ยวหลงเปามันแตกในปากทุกคนชื่อว่าออเดิร์ฟก็ต้องจัดก่อนกินข้าวทุกเริ่มจากไข่เยี่ยวม้าก่อนเลยหนับหนึบหนับกลิ่นไข่เยี่ยวม้าหอมมีเม็ดมะม่วงมาช่วยตัดรสด้วยมาต่อกันที่แมงกะพรุนน้ำมันงาอันเนี้ยของเปิดออเดิร์ฟของผมเลยก็วันแล้วก็กรุบกรับเขียวมันฟุดฟุดมีใครชอบแบบกระหอมบ้างไหมคือมันดื้อมากอะเออของโปรดผมกี่อย่างแล้ววะหูหมูเย็นนี่ก็ของโปรดอีกอย่าง
น้ อา หนึ่ง แถม มา อัน กิน กรึบ มี นี่ อร่อย
อร่อยมากจริงๆนะกรอบๆเย็นๆออเดิร์ฟมานานแล้วขอมาต่อที่
โอ้
main course กันเลยเต็มของน้องก็ข้าวอบหน้าหมูสับน้ำเลียบไข่เยี่ยวม้าเริ่มจะชิมหมูสับน้ำเลียบก่อนเลยโอ้อร่อยมากเลยมันจะมีความหอมกับหมูสับธรรมดาทั่วๆไปนิดแล้วเขาให้มะนาวกับหอมแดงมาทำไมวะมาต่อกันที่ไข่เยี่ยวม้าเลยครับแต่ผมหั่นนะเดี๋ยวมันหมดเร็วอ่ะ
ชื่อเต็ม คือ ขอ โอ้ มัน แล้ว มา แต่
ผมก็คิดว่าไอ้พวกหอมแดงมันก็คงจะมีเครื่องเคียงแหละก็กินเข้าไปด้วยโอ้เข้ากันเฉยเลย
เฮ้ยเขาไม่พริกมาให้ด้วยวะเฮ้ย
แบบนี้ต้องจัดอ่ะงาบเข้าไปรู้เรื่องโอ้ยเผ็ดไม่ไหวแล้วเอาน้ำมาเอาน้ำมา ที่นี่เขาก็จะมีน้ำเก๊กฮวยหวานชื่นใจสุดๆอันนี้ก็จะเป็นน้ำ mix berry เลยนะว่าอันนี้ได้ฟรีนั่งกินกินอยู่ก็ดันหันไม่ให้ถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็ติดแฮชแท็กฮั่วเซ่งได้น้ำฟรีๆมากินเย็นสดชื่น
บอก ก็ เขาบอก ก็
ปิดท้ายมื้ออาหารสุดแสนอร่อยในวันนี้สปอนไม่ได้เข้านะจ๊ะถ้าสปอนเข้าพูดยาวกว่านี้เอ๊ะรอเข้าก่อนเดี๋ยวพูดแน่
สปอน รอ